กดเลย
ฮะอ้าวบังกล้องอีกแล้วเราอะ
กดเลย กดไหมฮะ เดินละ
สักทียามสามแต้มอ้าวนัชชาทำไรนัชชา เฮ้ย เวทแทน
พี่แคนนี่เหมือนฮาเดนกับเฟซบุ๊กนะอย่างหนึ่ง
อาเดนกับเวทเหรอ
เออเหมือนอยู่อย่างหนึ่งคือการแต่งตัวเขาแต่งตัวเท่ตลอด
อ่าใช่
สองแต้มสามแต้ม
มาแล้วสองคะแนน
จี๊ดนะครับจี๊ด
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
โอ้นาที
นั่งด้วยนั่งด้วย อยากให้ชิดกลัว
เอาละสองขีดกันวันนี้แหละ
กลัวเดี๋ยว
สองขีด
เนี่ยไปงานไปงานบวชมาเนี่ยชัดเลย
มึงก็พูด ห่างเลยห่างเลยพูดห่าง
แออัดแออัด
พูดห่างนะ
ตอนแรกก็ว่าจะไม่เต้นแล้ว
แอลกอฮอล์ลงคอเหล้าลงคอ แอลกอฮอล์ลงไข่
โอ้ย
ความกล้ากับความกาวแม่งทำงานพร้อมๆกัน ไอ้เหี้ย
งานงานงานบุญ เราเบียร์เพียบ
เออเอวเป็นเอว
เอลเวนเอล
ก็งานบุญไง
งานบุญ
เป็นบุญตายิ่งนัก
ทุกคนต้องได้กินอย่างทั่วถึง
เนี่ย รอตีนชิบหาย
จะตายแล้ว
ใครพี่ ใครใคร ยังอยู่ไหมเฮ้ยจ้า
สวย นี่จัดให้
เรียบร้อย
Catch and shoot ตึงโซะสองคะแนน
รูปแบบ backspin
ไอ้เหี้ยสองทุ่มแล้วเนี่ย
ฮะ
สองทุ่มแล้ว
จริงเหรอ
เออ ฝั่งนั้นยังมา ยังมาไม่ครบเลยฝั่งนี้
เพิ่งเล่นไปสามเกมเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า อะไรวะเนี่ย
โอ้
อะไรวะเนี่ย
สองคะแนน
หลอกกระทั่งทีมเดียวกัน
หลอกกระทั่งโคศกนะฮะ
หลอกกันทุกคน
หลอกแม้กระทั่งข้างสนามนะฮะ
คนกล้องงงเลยครับเกิดอะไรขึ้นไอ้ช็อตนี้ต้องมี
ไม่วอล์กเหรอวะ
replay นะ
เดี๋ยวเอามา slow ช้าๆเลย เอ๊ะกู warm ยังวะทำไมรู้สึกขาตึง
เรียบร้อยเอาเท้าครับ
ๆเอา
โอ้โห
เข้าขา
จ่ายแม่นยำ
เฮ้ยโอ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 ้ยหมับ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหย
มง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 
ไอ้หนุ่มมือกาว
มง
เฮ้ยคนนี้เขา steal ดีนะ
โอ้โหเกือบแล้วเกือบตะโกนแล้วเกือบตะโกนหน้าตด
มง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 
โอ้โหยพลังเวโปรตีนนะฮะ
เอา เวโบตี for the three
อ่า โอ้โห สั้น โอ้โหยนึกว่าจะเด้งลง เดี๋ยวตาต่อไปนะผมจะยิงให้ดูนะฮะว่าสามแต้มยิงกันยังไง
ปากดี ไปย้อนดูคลิปเก่าๆโอ้โหเพียบเลย
ฟอร์มที่แท้จริง
ก็ยิงให้ดูไง ไม่ได้บอกว่ายิงให้ลง
อันนั้นอันนั้นฟอร์มที่แท้จริง
โคตรเฮีย
นี่ลูกนี้ลูกถนัดผมเลยพี่ยิงยังไงก็ลง
ยังจะมาคุย
หายใจก่อนเปล่า เออ for the team
โอ้โห ทีมาไกลเลยเฮีย
สรุปพี่เป็นคนดีจริงไหมเนี่ย
ถ้ามึงเป็นนี่กูติดแล้วเนี่ย
ไม่เหลือพี่
ไอ้เฮีย
โอ้โห วันนี้พี่เพชรมือโคตรดูดบอลเลยว่ะ
ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย โดดเข้าหา
หาใคร
หาทีมตรงข้าม ไม่ใช่เข้าหาห่วง
หาใคร
หาใครก็ไม่รู้พี่
หาใคร หาใคร
เฮ้ย ขอลูกไปวันอังคารหน่อย
ไม่มี
เอ๊ะสองคนนั้นเขาเล่นสนามเราป่ะน่ะ ไม่ไม่ฝั่งนู้นฝั่งอ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮัลโหล
โอ้โหยิงอย่างไกล
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สามคะแนนดีฟดีฟทีบายวิสเว
อืม นี่แหละ ลูกชุดวันอังคาร
รู้ชื่อไหมวันอังคารนี่แตกยับยับ
แตกยับ ผมอุตส่าห์เอาผู้หญิงกับทอมไปยืนหลัง หวังว่าทีมตรงข้ามเขาจะปานี
ผมเนี่ย ผม ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้นไอ้ฉันเกือบแตกไอ้เหี้ย
ทีมใครวะ ไม่รู้เรื่องเลย
ทีมพี่นั่นแหละ
เอากูไม่ไม่รู้ว่ากูไม่เห็นเลย ไม่ทำเลย ไม่เล่นเลยด้วย
แค่ส่งบอลให้ใช่ไหมพี่
เออ เล่นไม่ไหว มึงถามไอ้เกมนุ่นเนี่ยมึงดูไอ้เกมดูอยู่มาเคลียร์ด้วยนะ
อะไรวะ
รู้นั้นศอกไหม
ตรงไหนวะ อ๋อ มันเหยียบตีนที่ล้มอ่ะ
เหรอ
มันเหยียบตีน ไม่ได้โดนศอกโดนมันเหยียบตีน
ไม่ที่มันข้ามข้ามซ้ายไงที่มันยกอ่ะโดนหน้ามึงเนี่ยเหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหน้าแต่ว่า มันดึงอย่างเงี้ยเหยียบมันเหยียบตีนไง เฉียวเฉียวๆอยู่
ตายเซยไม่ไว้หน้าทั้งนั้นโดนหมดไอ้เหี้ยปองอยู่แม่งก็เล่นงงเลย
เอ้ย
โอ้ยสองคะแนนสองคะแนน
โหยกี่ทีเหรอวะ
ทำไมเกมนี้มันนานๆโอ้
เออทำไมรู้สึกนานวะ
โอ้โหไปยังกับลอนโซบอล
โหย อันนี้มันมึนวะเนี่ย
เหี้ยพี่กูสัตว์วันนี้แม่งใส่หมวกด้วย
หนักกว่ากูอีกกูว่า ไอ้เหี้ยนี่สสยายปีกด้วย
ของพี่เป็นไง
ก็กูแค่นี้ไอ้เหี้ยนี่แหม
เอาลูกไปทำไม
วางอะไรไว้ให้สามสามนู้นแม่งนู่นกี่ลูกวะสองลูกวะ
อืม
เฮียสามลูก
เยอะกว่าสนามนี้อีกมึงบ้าปะเนี่ย ไอทิศ
เรามีกี่ลูกหนึ่งสองสองลูกสามลูก
ไอทิศ เขาเห็นเราเล่นลูกนี้อะพี่ เขาเลยไม่ให้ง้อเรา
อ๋อ
ดึงห่วงดึงห่วง
เอาลงไปแล้วเหรอไม่ได้เอาลงไปเอาไปฝั่งนู้นยิงด้วย
ไอ้เหี้ยโอ๊ตมันมึงจะยุงอยู่มุมเดียวไม่ได้นะไอสัตว์
สแลม
ฮู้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 
เออดีไว้ยกดครั้งเดียวได้สอง สบาย สบายดี
เดี๋ยวสักพักกดกดไปแม่งขึ้นสี่
ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก
โอ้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 ไอ้เหี้ยมียกมียก
โอ้ย
ว่าไงทำไมวันนี้เพชรมันดู
ดูเอานะ
ลุกลุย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 เออ
ดูเอาวันนี้ดูเอา
มือดูดบอลมากเลยนะพี่วันเนี้ยพี่เบสอะ
เออทำไมเล่นเล่น
นี่แหละ ลูกนี้แหละวันอังคารมันก็ทำอย่างเงี้ย
เอา ลงไหม
ไม่ลง
ไม่ลงแล้วไม่ลง
ไม่มีใครปิดด้วย
สิบนาทีนานว่ะ
จะหลับแล้วเนี่ย
โอ้ดูดบอลอีกแล้ว
อ่าพี่เอกฟังนะ พี่เอกดูนะนี่ไอบอลบอกจะหลับแล้วสิบนาทีไอบอลพี่ไอบอลไอบอลพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าของคลิปไปตัดเสียงใส่ซาวด์
อ่า
เออเดี๋ยวกูแท็ก
โอเค อ่าเห็นไหมพี่เอกบอกดีแล้วดีแล้ว
ก็เฮียนะไม่ได้ยินเลยนะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ยินแม่
เมื่อกี้พี่เอกบอกดีแล้วดีแล้วไง
ตัดตัดภาพเอาเอาซาวด์พี่แมวมันเข้า แกรบเลย
ได้ ติดเหลือง เอาพี่แมนเข้ากล้องไงติดเหลืองตลอด
อะไรวะเนี่ย
เวสแพน
นิดเดียว
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
แต่งตัวเหมือนเอ่อวิลแชมเบอร์เลีย
มึงดูดิ เหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้บาสโชว์อ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แต่นั่นแต่นั้นมันฮิปฮอปนะ แต่นี่มันเกงสั้น มันชื่อฮาเลมอะไรนะ
โอ้โห ฮาเลมฮาเลมอะไรสักอย่างพี่
เออฮาเลมอะไรทุกอย่างอ่ะ
อ๋อทีมบาสนะพี่
เออที่มันโชว์อ่ะบาสโชว์อ่ะ
ใช่ใช่
เก่งชิบหาย
จำชื่อเต็มไม่ได้
มันเล่นมันแบบว่าเหมือนบาสเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอย่างงี้
เออผิว เก้านาที โอ้เป๊ะเลยนี่หว่า
โอ้ย นิ้วติด อ้าว
ไปครับ
วันอังคารทำไง อุ้ย
เฮ้ยวันนี้เอาจริงว่ะ
โดนขาตัวเองเปล่า
วันนี้เอาวันนี้เอา
เมื่อกี้โดนขาตัวเองออกเปล่า ใครเซ็นพี่
อะไรนะ
ใครเซ็นเราอ่ะ
ใครเป็นน้องเสื้อดำ
อืม ผมเซ็นปะนี่คู่หน้า พี่ปิ๊กอะอันนี้ชื่ออะไรนะ
เอาจริงเหรอ
พี่ปิ๊ก
ไอ้เหี้ยทำไมทำไมเล่นเซนอ่ะ
ไม่รู้พี่
ทำไมอยากเล่นเซนอ่ะ
ไม่รู้พี่
อ่าได้ อยากเล่นเซนก็ได้
โอ้
โอ้ย
ย
ไปแล้ว ปิดเครื่อง
อย่าให้คุณหนุ่มคนนี้นะพี่เอกบอก
หมดเวลาหมดแล้วจ้าโอ้ยเชี่ยมันคือตอนนี้ดัง เมื่อกี้ไม่ดัง มาเรา